ทุกคนทราบหรือไม่ว่า ปราสาทตาเมือนธมมีศิลาจารึกที่เกี่ยวกับคำสาป ตำนานของชาวสวนผู้หนึ่งกับการล้มล้างกษัตริย์ผู้ครองเมือง และคำสาปที่เล่าต่อกันว่าทำให้เขมรหรือกัมพูชาต้องเป็นอย่างทุกวันนี้
ย้อนไปเมื่อช่วงปลายของยุคอาณาจักรขอมประมาณศตวรรษที่ 14 ขณะนั้น พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 กษัตริย์พระองค์หนึ่งในราชวงศ์อันยาวนานของเขมรโบราณ ยังครองราชย์อยู่ที่นครธม เมืองหลวงแห่งอารยธรรมที่เปล่งปลั่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ใกล้ปราสาท มีชายผู้หนึ่งชื่อแตง หรือแตงหวานในภาษาไทยพื้นด้าน เขาเป็นเพียงชาวสวนธรรมดา ปลูกผลไม้ถวายวัง ทุกวันเขาจะนำแตงผลโตๆหวานฉ่ำไปถวายกษัตริย์
พระเจ้าแตงหวานมีชื่อเดิมว่า องค์ชัย พระราชบิดาเป็นเจ้าชายเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรจามปา เมื่อครั้งพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรนครธม ยกทัพหลวงจากลพบุรี เข้าโจมตีเมืองพระนครหลวงได้คืนจากพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรจามปา ที่ปกครองพระนครธมแล้ว ได้ยกทัพหลวงบุกต่อไปถึงอาณาจักรจามปา จนมีชัยชนะสามารถผนวกดินแดนจามปาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเขมรได้สำเร็จ
เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะเหนืออาณาจักรจามปา พระองค์ได้กวาดต้อนเชื้อพระวงศ์จามปา รวมถึงไพร่ทาสชาวจามปาเข้าเป็นเชลย เกณฑ์ไปเป็นแรงงานสร้างปราสาทหิน เจ้าชายปทุมมะแห่งอาณาจักรจามปา ผู้เป็นพระราชบิดา ได้ถูกกวาดต้อนมาในครั้งนี้ด้วย
ด้วยเป็นเชื้อพระวงศ์ที่สวามิภักดิ์จึงได้รับการดูแลเยี่ยงเชลยศักดิ์ ต่อมาพระองค์ได้ทูลขอเสด็จออกบวชเป็นพราหมณ์ ขึ้นไปบำเพ็ญตบะอยู่บนเขาขนมบุเรน ส่วนพระนางโสภาวดีพระชายาทรงพระครรภ์ปลอมปนพระองค์อยู่กับเชลย เมื่อพระนางคลอดบุตรชาย จึงตั้งชื่อว่าองค์ชัย
องค์ชัยเป็นเด็กฉลาดและมีบุญญาธิการมาก พออายุได้ 7 ปี มารดาให้ออกตามหาบิดาที่ออกบวชอยู่บนเขา จนเจอบิดา บิดาได้มอบเมล็ดแตงให้สามเมล็ด และเหล็กอีกก้อนหนึ่ง เชื่อว่าเป็นของวิเศษ
องค์ชัยได้นำเมล็ดแตงมาปลูก ต่อมาเด็กเลี้ยงวัวมาเก็บกิน พบว่ารสชาติดี มีรสหวานฉ่ำ องค์ชัยจึงหวงแตงนั้นมาก วันหนึ่ง มีวัวจะมากินแตงที่ปลูกไว้ องค์ชัยได้นำเหล็กที่บิดามอบให้ขว้างใส่วัว จนทะลุตัววัวเสียชีวิต เรื่องราวของผลแตงหวานนั้น ดังไปถึงหูพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 พระองค์จึงโปรดที่จะเสวยแตงนั้น เมื่อเสวยแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนัก จึงทรงแต่งตั้งนายแตงหวานเป็นหัวหน้าสวนหลวง และโปรดให้นำเหล็กที่ขว้างวัวจนตาย ไปตีเป็นหอก ไว้ป้องกันโจรขโมยมาลักขโมยแตง
พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ทรงพระราชทานพระแสงหอกลำแพงชัยนั้นให้เป็นอาญาสิทธิ์ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ปรารถนาเสวยแตงขึ้นมากลางดึก จึงเสด็จลงไปในสวนเพื่อเก็บแตงมาเสวย ซึ่งนายแตงหวานคิดว่าเป็นโจรมาลักแตง จึงขว้างพระแสงหอกลำแพงชัย อันเป็นอาญาสิทธิ์ โดนพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ถึงแก่สวรรคต
ด้วยธรรมเนียมที่จะให้ช้างศึกเลือกผู้ปกครองต่อ เมื่อถึงการทำพิธี ช้างนั้นก็เดินไปหยุดอยู่ด้านหน้าของแตงหวาน บรรดานาหมื่นสรรพมุขมนตรีทั้งหลายจึงพร้อมใจกันถวายราชสมบัติ ให้ขึ้นสืบราชบัลลังก์เป็นพระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงพระนครธม ต่อมาโดยเฉลิมพระนามหลังจากเสวยราชสมบัติว่า พระบาทกัมมาระเตงอันศรีสุริโยพันธ์ บรมมหาบพิตรธรรมิกะมหาราชาธิราช และทรงรับพระนางจันทราวรเทวี อันพระราชธิดาในพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 เป็นสมเด็จพระอัครมเหสี
เรื่องน่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ไม่มีผู้ใดลุกขึ้นต้านเขา เพราะในเวลานั้นชนชั้นปกครองแตกแยก ประชาชนระอาอำนาจเก่า ว่ากันว่าเหล่าขุนนางบางกลุ่มยังให้การสนับสนุนด้วยซ้ำ ชาวสวนจึงขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ ในบางตำนาน เขาใช้ชื่อว่าพระเจ้ากษัตริย์แต้ม หรือตรอซอกแต้มในภาษาเขมร
เขาเปลี่ยนศาสนาจากฮินดูเป็นพุทธ มุ่งเน้นเมตตาธรรมและปฏิรูปบ้านเมือง แต่ชัยชนะของเขาอาจมิได้เป็นที่ยินดีของเหล่าเทพและวิญญาณโบราณเสมอไป ในจารึกโบราณของปราสาทหลายแห่ง มีคำจารึกว่า ผู้ใดแตะต้องเทวสถานแห่งพระศิวะ ผู้นั้นจักตกสู่นรกอเวจี กินไฟเป็นอาหารตลอดกาลมหาโกฏิ
แม้คำสาปนี้จะมีมานานก่อนเรื่องของพระเจ้าแตงหวาน แต่นักเล่าเรื่องรุ่นหลังมักเชื่อมโยงเข้าด้วยกันว่า กษัตริย์ที่ไม่ได้มาจากเชื้อสายเทวราช อาจเป็นผู้ลบหลู่ และคำสาปจึงตกลงสู่แผ่นดิน
ตำนานบอกว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาณาจักรก็เริ่มเสื่อมถอย ผู้คนชาวบ้านหวาดกลัว และต่างส่งต่อเรื่องราวว่า เพราะคำสาปที่พระเจ้าแตงหวานก่อขึ้น ทำให้เขมรถูกสงครามจากสยาม ฝรั่งเศส จีนรุกราน ภัยแล้ง และโรคระบาด การปกครองภายในแตกร้าว กลายเป็นประเทศไม่เจริญ
จากเคยยิ่งใหญ่กลับตกต่ำ เมืองสำคัญถูกทิ้งร้าง เขมรฆ่าแกงกันเอง เหมือนในสมัยเขมรแดงที่สังหารเผ่าพันธุ์ตัวเองไปถึง 1,700,000 คน แม้จะไม่ใช่เพียงเพราะคำสาป แต่เรื่องเล่านี้เป็นกระจกสะท้อนความกลัวของผู้คนต่อความเปลี่ยนแปลง
เรื่องคนปลูกแตงสังหารกษัตริย์ อาจเป็นมากกว่าแค่ในตำนาน มันคือบทเรียนเรื่องศีลธรรม ความยุติธรรม และพลังของประชาชน แต่ในสมัยนั้นจนถึงปัจจุบันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ชาวเขมรที่เชื่อเรื่องคำสาปอย่างสนิทใจว่า
เมื่อใดก็ตามที่ผู้คนลืมรากเหง้าและท้าทายเทพเจ้า อาจนำหายนะมาเยือนได้